ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิมาไอ้ เคลือบเงาพร้าวไว้ครับ ไม่ได้ออกหนอส่วนหนึ่งแล้วที่นี่ผมก็เลยสิมาเคลือบเงาไว้ แล้วก็อันไหน อันนี้ก็บ่น่าจะเลี้ยงน้ำครับน่าจะเลี้ยง เลี้ยงดินครับแต่ว่าผมสิเฮ็ดไว้ ประมาณนี้ครับ ก็เลยต้องเคลือบเงาไว้ถ้าบ่เคลือบเงาไว้ เดี๋ยวมันจะแตกครับ แล้วสาเหตุที่เคลือบเงาไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเมื่อมีรากยาวแล้วหยังแล้ว สิบ่ได้ยุ่งยากในการเฮ็ด เพราะว่าสิบ่ได้มีแนวเกะกะนะครับ นี่ล่ะผมจะเคลือบไว้ ใส่ตัวนี้ครับเคลือบครับ ถ้าประมาณจักสองรอบครับ แล้วก็ฝังดินเลย มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคันเราขัดไว้ให้เรียบจังซี่นะ สิบ่เปลือง น้ำยาเคลือบเงาพอปานใดครับเพราะว่ามันมันบ่มีดูดซึมดูดซับหยังทั้งสิ้นครับ อันนี้ นอก็ค่อนข้างจะเอียงๆออกจากตานิดนึงครับ แต่ว่าผมจะมาว่างตรงเลยเดี๋ยวรากเขาจะลงมาเองครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมเริ่มเลยครับ นี่ครับอืมอย่างที่เลย ถ้าไปเรื่อยๆจนรอบครับ พอรอบแล้วเราก็เอาไปว่างไว้ว่างไว้ท่าหน่วยใหม่ไปเรื่อย พอจบหน่วยสุดท้ายที่มีอยู่สี่หาหน่วยนี้ เราก็จะกลับมาท่าหน่วยแรกได้แล้วครับเพราะว่าเริ่มแห้งแล้วครับ เหนียวครับเหนียว ถูกมือล้างออกยากครับ อันนี้ผมจะพึ่งพัดลมไว้ กะว่าถ้าไปเรื่อยๆหน่วยสุดท้ายก็หน่วยนี้ก็เริ่มมาแล้วครับ จังกรณีหน่วยนี้ครับหน่วยน้อยครับ หน่วยน้อยสามารถจะเลี้ยงน้ำได้ครับเลี้ยงแบบน้ำได้ครับ ผมเทไปอย่างสี่ครับนี่ ยักปากขวดครับ แต่ลงสแลกแล้วก็ค่อยจะเอาจังสี่ครับนี่นี่ลักษณะจังสี่เลยครับนี่ พอน้ำหนักของหน่วยเขาบ่หลายปานใดสามารถเลี้ยงไอ้ตัวนี้จะรับได้ครับแต่คันใหญ่แบบนี้บ่ได้ครับต้องเอาลงดินไว้ครับ อ่าต่อกันเลยครับ อันนี้เทที่หลายบ่ได้ครับ เพราะว่าแข็งแข็งไว้ครับ ต้องเทมาใส่ทีละน้อย เบิดค่อยเทใหม่ประมาณจังสี่ครับ เนี่ย บ่ได้เปลืองหยังดอกครับเพราะว่าเขาขัดมันไว้จังซี่นะ มันบ่มีแนวดูดซับน้ำมัน ถ้ากับไปเท่าใดก็อยู่เบิดครับ นี่ครับ หน่วยที่สองผ่านไปครับ ตัวนี้ก็จะน่าจะเลี้ยงน้ำอีกคือกันครับ ถ้าลูกน้อยเลี้ยงน้ำได้ครับ เพราะว่าขวดที่เขาจะรับเนี่ยมันได้ครับ เหมือนเดิมครับ หากลากห้ามโดนเป็นอันขาด แต่โดนคนโดนตามผิวหนังคนเนี่ย จะจะออกอาการเย็นๆ แต่เวลาไปโดนพืช เป็นยังค่อยตาย หรือว่ามันจะรอด หรือว่ามันเป็นจังไดก็บ่รู้ได้นะ แต่ว่าโดนคนเนี่ยออกเย็นๆจักหน่อยครับ บ่ได้มีความออกร้อนออกหยังเลย เพียงแค่โดนเย็นๆแล้วก็ล้างออกยากแค่นั้นเองครับ เนี่ย กาเบิ่งว่าสิพอส่ำใดเฮาก็ หน่วยนี้ใหญ่มากเลยครับ แต่ว่านอเพิ่งออกครับเนี่ย ตัวนี้เลี้ยงดินครับ เดี๋ยวจะลงเลี้ยงดิน ออกมาถึงลักษณะพอดีเลยครับ ตาครับ แต่ว่าตัวนี้สิจะไปทั้งปุ่นจักหน่อย แต่ผมจะว่างตรงเลย จะว่างตรงเลยว่าดัดลากดัด นอน้ำครับ เนี่ยท่าง่ายมากเลยง่ายแห้งตัวนี้ครับ ก็ ขั้นแตกมาแล้วก็ต้องมาซ่อมซ่อมกับเปอร์เซ็นต์รอดก็ยากครับ ก็เลยอยากอยากท่าไปเลยครับบ่อยากให้มันเกิดปัญหาก่อนนะครับผม ท่าไว้ซะก่อนเลยดีกว่า อืม ท่าบ่ได้ยากครับหน่วยใหญ่แห้งคัดมันแบบนี้แห้งออกง่ายครับ ผมมีพัดลมเป่าอยู่ครับ เป่ามาทางนี้ นี่ก็จะเอาลงดินเหมือนกันนะครับ ฝังลงให้ท่วมข้อเลยท่วมตาเลย นี่คือนี่จังสีเลย ตัวนี้ผมคัดบ่ค่อยเกลี้ยงมาใช้ค่อนข้างจะกินนั่นสีเคลือบเนี่ย เพราะว่ามันมีขุยติดอยู่ ขัดไปขัดมาพอดีเครื่องขัดพังครับ อีกนิดเดียวครับ เพราะว่าเหลืออีกน้อยเดียว ได้ครับ ถึงจะเอาลงดินไว้ก็ยังเงาอยู่ครับว่าขึ้นมาก็ยังเงาอยู่แต่ว่าเพียงว่า เอามาซ้ำอีกจะง่ายแล้วก็สะดวกมากเลย เฮาถึงว่าคันเฮาบ่เอาลงเฮาบ่เคลือบไว้ ถึงจะมาขูดไหม ถึงจะมา เคลือบ ค่อนข้างจะยากครับเพราะว่าติดรากเขาติดใบเขาเด้มันจะไม่ใบน้ำพร้อมในบาดนี่ต่อไปข้างหน้ามันจะมีใบมาเพิ่มน้ำครับผมประมาณอย่างสั่นเลยครับ เฮ็ดให้เฮ็ดยากขึ้นครับ นี่ครับ ที่นี่หลังจากที่เฮ็ดผ่านไป หน่วยแรกที่เฮ็ด ก็เอาขึ้นมาซ้ำได้อีกแล้วครับ แห้งแล้วครับบ่โดนครับแห้งแป๊บเดียวครับ เพราะว่าผมมีพัดลมเป่าอยู่ แห้งแป๊บเดียว เอาจากสองรอบพอครับ แล้วก็ฝังเลยสองรอบ ฝังแล้วก็จะเปิด เปิดไว้ก็ได้บ่คุ้มก็ได้ เพราะว่าผมได้ทดลองแล้วอาทิตย์หนึ่ง เคลือบเงาแล้วผมเอาไปวางไว้กลางแดดเลี้ยงไว้น้ำมูเลย บ่แตกครับ ใช้ได้อยู่ครับบ่แตกครับ อืม นี่ครับ นี่แห้งแล้วครับ ซ้ำเลย นี่อันนี้ง่ายแห้งครับ คัดไปกินเกลี้ยงนี่ง่ายแห้งลื่นพร้อมครับ ที่ต้องเฮ็ดไว้หลายๆเพราะหยังครับ ก็ อยากบอกให้เพื่อนๆได้รับทราบนะไอ้ตัวนี้เปิดมาถ้าใส่บ่เบิดน่ะ จะแข็งครับก็เลยถือโอกาสที่แบบแข็งก็บ่ได้แข็งภายในมือสองมือแล้วก็ สามสี่มือขึ้นไปหมดละแต่ว่า มันก็เสียดายครับ ในเมื่อมันบ่เบิดมันก็เสียดายครับผมซื้อมากก็ค่อนข้างจะ หลักร้อยครับผมหลักร้อยแพงอยู่ นี่เลยครับเหมือนเดิมลาก ห้ามแตะเป็นขาด ที่ผมว่างไว้จังนี้ผมพึ่งร่มครับพัดลมผมเป่ามาอยู่ พึ่งร่มไว้ สักพักผมค่อยสิเอาไอ้ ไป เอาตัด ไปเอาดินเอาหยังวัตถุปลูกมาก็จะเอาลงที่เดียวเลย เดี๋ยวมองๆครับ แห้งฝนตกใส่นี่เอาไว้กลางเดือนนี่ฝนตกใส่นี่เหลื่อม ถือแสงไฟเปิดใส่นี่เหลื่อมดีขนาดเลยครับเกือบเงาครับ ที่ผมปอกไว้แต่น้อยเพราะอย่างหนึ่ง สาเหตุมันน่ะ ผมอยากจะดัดตรงนี้นะครับเนี่ยที่ว่ามันบ่ตรงตาตรงอย่างเนี่ยผมอยากจะดัดน้ำเนี่ยผมจะที่ว่างให้ตามันตรงๆอ่ะ ที่นี่ฮะไอ้นอกับรากมันก็จะได้นั่นผมก็ถือโอกาสดัดน้ำหน้า คันลอยสูงขึ้นไปเอามาปอก ดัดบ่ได้บ่มีตาครับเป็นมะพร้าวบ่มีตากระต่ายบ่มีตาครับผม เป็นกระต่ายบ่มีตา งามอยู่แต่บ่มีตา ถ้ามีตามันก็จะ มองสวยงามดูดีไปอีกแบบหนึ่งครับ นี่อันนี้จะเบิดพอดีเกลี้ยงพอดี ที่เทไว้ นี่ผมก็จะมาวางแนวนังสีเลยเนี่ย เพื่อนเบิ้งครับ ถ้าผมบ่ไปเอามาเฮ็ดนะ นอกับตาสิไปคนละทางครับ นอกับตาจะไปคนละทางพอดีเนี่ย แต่ผมบ่ไปเฮ็ดนอกับตาที่นี่ครับผมมาเฮ็ดปุ๊บ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจักหน่อยก็อวยขึ้นมาตรงแล้วตัวนี้ก็ลงราง สวยงามครับ ได้ตามมานำถือว่าสวยงามครับผม นี่วิธีลงแฉลกเคลือบเงาครับเพื่อนๆ ฝากเบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางครับผู้ใดว่าท่านเคยลงก็ลองมาเบิ่งครับแล้วก็ตัวเคลือบเงาก็ใส่ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยแน่นอนที่สุดดีกว่าตัวอื่นครับ ตัวนี้ผมเสียเอาลงน้ำคือบอกไว้ครับ ซุ่มหน่อยหน่อยๆผมจะเอาลงน้ำครับ ลงน้ำกันจังสี่เลยครับ นี่ผมสมมุติว่าผมมีน้ำอยู่แล้วมาล่ะ จังสี่เลยครับนี่ นี่ นี่ เพราะว่าได้ผมก็จะมาดัดตรงนี้หน่อยนึงให้ตาตรงครับ ตาตรงจังสี่ครับนี่ อืมตาตรงจังสี่ สมมติว่ามีน้ำตัวนี้ก็ น้ำหนักบ่หลายกับประกอบก็น้ำอยู่นี่ก็พอจะตั้งได้ แต่ว่าคันเป็นตัวใหญ่บ่ได้ครับ เดี๋ยวผ้าล่มครับ นี่ครับ ตั้งไว้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เห็นตาบ่ครับตาดำ นี่แหละครับผมตั้งไว้ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปมันก็จะมีใบมีนอมามันจะเขียนใหญ่อีหลีคือว่าล่ะ สำเนียงเนาะเพื่อนๆเนาะ เขามาเบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับครับสวัสดีครับช่องประภาสมะพร้าวบอนไส้ครับเพื่อน